แน่นอนครับตามสัญญาว่าจะมีการ phone in กับ Blue Scale และตอนนี้เขาอยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Your FM หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ของเรานะฮะ
ครับผม
ครับได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
ครับผมเอาล่ะมาพูดถึง Blue Scale หลายคนคงไม่คุ้นนะ จะทำยังไงให้รู้จักมากขึ้น
ฮะ
แนะนำตัวเองหน่อยแล้วกัน
จริงๆบู ได้ได้ จริงๆ Blue Scale เป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งของของตัวผมเองก็คือโอ๊ตมือกีตาร์กับนักร้องนำของ Streetfunkroller ครับ
ครับผมพี่โอ๊ตครับ
ครับผม
ฮะ
ก็นั่นแหละฮะแล้วก็วันนี้ก็ออกมาทางทางค่ายของน้องชายก็คือ Resort Record
ครับ
ฮะ แล้วก็เป็นก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์ Blue Scale เรื่อยมาสาม Single เลยครับตอนนี้
ก็คือตอนแรกตอนแรกตอนแรกคือตั้งใจจะทำเป็นโปรเจกต์เฉยๆอย่างนี้เปล่าครับ หรือ
จริงๆตอนที่ Resort Record ก่อตั้งเนี่ย
ครับ
ตอนที่ที่คุยกันกับเจ้าของค่ายเนี่ยเขาอยาก อยากเอาโอเคลองพี่ว่าลองมาทำทำเพลงส่งมาดูไหมครับอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อ่า
ก็เลยอยากอยากจะทำเพียงแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเราเราไม่มีไอเดียเกี่ยวกับเพลงของ Streetfunkroller แต่ว่ามันมีเพลงอีกอีกอันหนึ่งที่มันมันเป็นแนวที่มัน soft กว่าของ Street Funk ฮะก็เลย
อ่า
ก็เลยทำแล้วก็ส่งให้น้องไปทีนี้ถ้าจะใช้ถ้าจะใช้ชื่อเดิมเนี่ย ในตอนนั้นนะรู้สึกว่า เราอยากทำอะไรที่มันที่มันใหม่ๆบ้างก็เลยก็เลยคิดเป็นชื่อใหม่ไปเลยใช้ชื่อว่า Blue Scale
ครับผมเพราะเพราะถ้าเกิดกลับมาใช้คำว่า
ครับผม
Street Funk Roller เนี่ยทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยเขายังยังมีอยู่อีกเหรออะไรอย่างนี้เพราะหายไปนานมาก
ใช่ใช่ใช่
อ่ะอันนี้ผมพูดจากจากจากตัวผมคือหายไปนานมากจนแบบเขาเงียบไปไหนอ่ะ
อ๋อฮะ
เออ คือหายไปนี่หายไปนานเท่าไหร่ครับสิบห้าปีเลยทีเดียว
โอ้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับก็
อ๋อไม่
ช่วงสิบห้าปีเนี่ยคือช่วงที่ที่ Street Funk ยังอยู่ในวงการนะตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงช่วงแรกเลยแต่ว่าช่วงที่หายไปจริงๆเนี่ยตั้งแต่ประมาณ
อ๋อครับ
ประมาณสี่สามสี่ปีที่แล้วครับ
สามสี่ปี
ที่แบบไม่ไม่ได้มีผลงานออกมาเลยครับผม
อ๋อก็คือหลังจากหลังจากปล่อยวาสนาน้อยๆนี้ใช่ไหมครับ หรือว่า
ตามวาสนาแน่นอนมาอีกประมาณสองชุดฮะแล้วก็แล้วก็แล้วก็ไม่ได้ออกอีกครับผม
อ๋อ แล้วก็หายไปเลย
ใช่ใช่
หายไปเลยช่วงหายไปนี้ไปทำอะไรอยู่อะ
ไม่ถึงกับหายสนิทจากแวดวงเพลงนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ตัววงเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีผลงานและก็ออกมาออกมาเล่นบ่อยนักในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็คือตัวตัวโอ๊ตเองเนี่ยยังยังเล่นกีตาร์ยัง
ครับ
ยังอยู่กับการทำเพลงอยู่กับการเล่นดนตรีอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาหน้ามาออกสื่อแค่นั้นเอง
อืมก็คืออยู่อยู่เบื้องหลังไป
อ่านั่นเองนั่นเอง ใช่ใช่อะไรอย่างนั้น
ทำงานเบื้องหลังไปแต่ก็ไม่ได้หายไปไหน นะครับ
ครับผมแล้วก็มีโชว์บ้างแต่ว่าจะไม่ได้ถี่เหมือนช่วงที่โปรโมทอัลบั้มครับผม
อืมแล้วตอนนี้ก็กลับมา กลับมาใน เรียกได้ว่ากลับมาในชื่อใหม่ลุคใหม่กับ Blue Scale กับ จะบอกว่าบ้านหลังใหม่ไหมกับรีซอร์เรคคอร์ดที่นี่
ใช่ใช่ครับเป็นเป็นสังกัดใหม่
เป็นสังกัด
ในนามวงใหม่เลยครับผม
เป็นนามวงใหม่ก็คือในในวงก็มีสมาชิกเป็นเป็นเราคนเดียว แล้วก็ที่
ครับเป็น one เป็น one man band
<laughs> ก็คือแบบว่าเป็นเป็นอะไรหลังจากที่เราเคยทำมาเป็น band มาใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็มาเป็นนักร้องเดี่ยว ศิลปินเดี่ยวบ้าง
ใช่
แล้วก็เลยใช้เป็นนาม
ครับ
Blue Scale แล้วก็มาอยู่กับ
อ่าเป็นชื่อวงใหม่ไป
อ่าก็เลยมาอยู่กับรีซอร์เรคคอร์ด
ครับผม
นะครับ มาอยู่ได้ยังไง มาอยู่ได้ไง
ให้อย่างที่เกริ่นไปนิดนึงตอนแรกก็คือรู้จักกับเจ้าของค่ายอยู่แล้วครับก็คือคุณคุณปอชลวิทย์ครับผม
อ่าครับ คุณปอเหรอครับคุณปอ อ่าครับ
รู้จักเป็นส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็ อ่าหลังจากที่แบบ เจอกันแล้วก็ห่างกันไปพักนึงเนี่ยปอก็โทรหาหาผมแล้วก็บอกพี่ว่าผมจะทำค่ายเพลงนะแต่เป็นเริ่มจากค่ายเล็กๆก่อนอะไรเงี้ยพี่สนใจไหมก็ส่งส่ง
ครับ
Single มาดูลองดูอะไรเงี้ยประมาณนี้
อืม
ผมก็เลยอ่ะสนใจพอคุยเงื่อนไขคุยอะไรกันซึ่งคุยง่ายไม่มีอะไรก็พี่ๆน้องๆอยู่แล้วก็เลยโอเค ลองส่งเพลงแล้วก็ อย่างอย่างที่บอกไปฮะคือคิดว่าเอ๊ะถ้าใช้ชื่อ street funk หรือว่าอะไรเงี้ยคนคนอาจจะสับสนแนวเพราะว่าเพลงที่ส่งไปให้ปอเนี่ยเพลงมันจะค่อนข้างป๊อปกว่า street funk ซึ่ง
ครับ
street funk เนี่ยมันจะเป็นเป็นร็อกอินดี้หนักๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ฮะแล้วก็ ก็เลยคิดชื่อใหม่เป็น Blue Scale ขึ้นมา
เป็นบลูส
ครับแล้วก็ส่งส่งเพลงของตัวเองให้ปอในนามของ Blue Scale ครับ
ครับ ผมไม่ถามคำถามนี้ไม่ได้คือว่า Blue Scale ที่ไปที่มาของชื่อฮะ
อ๋อฮะ มันเป็นวินาทีคับขันครับเพราะ
ยังไงยังไงยังไงเดินเดินเดินสะดุดฝาท่อแล้วเอ้ยเฮ้ย
คือคือ
Blue Scale เลย อะไรอย่างงี้เปล่า
เชื่อไหมว่าผมเชื่อว่า กว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของแวดวงนักดนตรีบ้านเราเนี่ยเรื่องยากที่สุดคือตั้งชื่อวง
อันนี้อันนี้ผมเชื่อ อันนี้ผมเชื่อ
ให้แต่งเพลงซับซ้อนยังไงเพลงแบบยากยังไงพอมาเริ่มคิดชื่อวงนี่กุมหัวกันทั้งวง
<laughs> อันนี้อันนี้จริงผมเชื่อเพราะยิ่งยิ่งยิ่งแบบเป็นเป็นเป็นแบรนด์อย่างเงี้ยโหคิดยากอ่ะ
เออ อืมใช่ใช่อะไรอย่างนั้นก็ทีนี้ที่บอกว่าวินาทีคับขันเพราะว่า
อ่า
ตอนที่เราส่ง Single ไปแล้วแล้วก็ ทางทางรีสอร์ทเรคคอร์ดเขาเตรียมจะแบบ release แล้วตามตาม YouTube ตามอ่า Facebook อะไรเงี้ยประมาณนั้น
ครับ
ปอเขาก็ถามผมว่าพี่ จะใช้ชื่ออะไรดีครับอะไรเงี้ยประมาณนี้ผมก็นั่งนึกเอ๊ะควรจะเป็นอะไรดีอะไรเงี้ยอะไรที่มัน ดูมันคนไม่ต้องนึกถึง street funk เลยอะไรเงี้ยเราก็อ้าวพยายามนึกถึงตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ช่วงที่ส่งเพลงให้ปอเนี่ยผมสอนกีตาร์
อ่า อ่าครับ
อ่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งก็เลย พอนึกถึงกีตาร์นึกถึงทฤษฎีดนตรีก็มีเรื่องของสเกลเรื่องของอะไรเงี้ยและนี่เราเป็นคนชอบดนตรีบลูดนตรีร็อกอยู่แล้วเป็นพื้นเป็นทักษะพื้นฐานก็เลย
ครับ
เอาคำว่าบลูกับคำว่าสเกลมามาต่อกันเป็นชื่อวง
เอาแค่เนี้ย
ในบัดดลและก็ส่งให้ในวินาทีสุดท้ายวันจันทร์พวก release เลยครับ
คือคือคือถ้าเกิดอ่ะถ้าเกิดผมผมถามว่าถ้าเกิดมีเวลาอีกสักวันหนึ่งเป็นวันอังคารที่ต้องส่งเนี่ยจะคิดเป็นชื่อไหนได้ไหม
เออ
คงคงไม่เป็นแบบว่าเป็นฮาร์โมนิกเป็นอะไรพวกนี้คงไม่ได้กันนะ
ทำทำตอนนี้ เออคงจะคงจะดูซับซ้อนกว่านี้แล้วคงจะแบบจำยากกว่านี้
ก็เลยเอา
ประมาณนี้ดีแล้วแหละอืม
เอาเอาง่ายๆเอาง่ายๆเออเออเอาง่ายๆชอบชอบบลูชอบแบบร็อกร็อกเออสอนกีตาร์จับ
ใช่ใช่ ใช่
Blue Scale เลย
อ่า
แค่นั้น
ส่งอันนี้ไปเลยใช่ใช่
นะทุกคนก็ โอเคผ่านไม่มีใครคัดค้านวินาทีนั้นเพราะมันเป็นวินาทีสุดท้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องส่งแล้ว
คือถ้าเกิดมีเวลาผมอยากถามคุณปอด้วยเหมือนกันถ้ามีเวลาจะเอาไหมชื่ออะไร
สงสัยคุณปอก็คงไม่ได้คิดเหมือนกันนะเอารีบๆมาพี่ว่าส่งมาแล้วอะไรก็ส่งไปอะไร
เออเออ เออเออ เออเออเอาเอามาเอามามามาเออเออพี่ว่าดีผมก็ว่าดีว่าอย่างนั้น
เออใช่ใช่แต่ก็แต่ก็ชอบนะชื่อนี้เพราะว่าในที่สุดแล้วมันก็แบบมันก็สะท้อนความเป็นเราทุกวันนี้เหมือนกันคือเรา
เออก็
เราสอนดนตรีแล้วเราก็ก็ยังทำในสิ่งที่รักอยู่ก็คือทำเพลงอะไรเงี้ยครับ
ครับผมผมพยายามไปหาข้อมูลตอนแรก ครั้งแรกผมก็ไปหา Blue Scale โอ้ผม search Google ไม่ต้องดูไม่ต้องดูอะไรมากมาเป็นแบบว่าตับๆเลยคือ Blue Scale ที่มันเป็นแบบสเกลของลายกีตาร์สอนเรื่องนั้นเรื่อง
นั่นแหละ
ผมก็เลยแบบ เออมันน่ามันน่าจะเป็นความหมายนี้หรือเปล่าก็เลยต้องถามก่อนว่า Blue Scale มันมาอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าจะมีความหมายมาจากอย่างอื่นชอบสีฟ้าอะไรอย่างนี้
ฮะใกล้เคียงไหมฮะ
เออเออผมผมก็เลยแบบเออต้องต้องถามก่อนเอาล่ะวันนี้ สำหรับตัวผมพี่โอ๊ตเนี่ยส่ง Single มาทั้งหมด Single นี้เป็น Single ที่สาม
ใช่แล้วครับ
ถูกไหมครับเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่ Single แรก
ฮะฮะได้ครับ
นะครับผมเดี๋ยวผมย้อนแบบไปเร็วๆสักนิดนึงกับ Single แรกเนี่ยส่งมาคือผมรักคุณ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะ
ครับผม
พูดถึงเพลงนี้นิดนึง
เอ่อผมรักคุณเนี่ยเป็นเพลงที่ ปกติผมถ้าเวลาทำเพลงเนี่ยผมมีสองส่วนคือทำกับ Streetfunkroller แล้วก็ รับจ้างทำเพลงก็คือใครมาจ้างก็จะทำอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะมีเพลงที่แบบ เราทำแล้วหนึ่ง ส่งไปแล้วเขาไม่เอาสองคือเราทำแต่งเก็บไว้เผื่อถ้ามันใช้กับงานอะไรหรือใครมาขอซื้อหรือใครมาทำเนี่ยนะเราจะได้นำเหนือได้ทันที
อ๋อครับผม
ทีนี้ผมรักคุณเนี่ย character มันมันเป็นเพลงเขาเรียกอะไรเพลงรักแบบว่าไม่ใช่เด็กๆก็เป็นเพลงรักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยผมก็กล่าวว่าเออเผื่อถ้าแบบมีใครจะมาซื้อหรือใครจะอะไรเนี่ยผมก็เลยสต็อกไว้
ครับ
ตอนนั้นก็ทำเป็นแค่แบบ demo คร่าวๆ ทีนี้พอ พอปอมาถามเนี่ยผมเลยเอ๊ะเพลงนี้ถ้าถ้าเป็นเราร้องเพราะหนึ่งคือ เราก็เป็นวัยรุ่นตอนปลายมากแล้ว
ไว้จอนปลายโอเค
แล้วก็ แล้วก็มันน่าจะร้องเพลงแนวแนวแบบผมรักคุณได้อะไรเงี้ยแล้วเราพอเรียนเรียนดนตรีใหม่ขึ้นสักหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า ด้วยลุคของเราด้วย
ก็เลยโอเค ตัดสินใจเอาเพลงนี้เป็นเป็น Single แรกครับผม
อ่าครับผมหลังจากนั้น เพลงนี้อ่ะผมรักคุณนี่คือคือภาพรวมคือมันเป็นเป็นเป็นเพลงเกี่ยวความรักแน่นอน
ใช่ครับ
ส่วนเพลงที่สองของ Blue Scale ที่ส่งมาคือหาไม่หาไม่หาเจอไม่เจอ
ใช่ครับใช่
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ คือถ้าฟังผมฟังตอนแรกแล้วผมก็ยังงงๆอ่าอ่าก็เลยต้องถามก่อนว่าเพลงนี้จริงๆอยากจะสื่อสื่อยังไง
ฮะ ในใน อืม เพลงนี้เนี่ยมีความเป็นเข้าใกล้ชื่อวงหน่อยครับคือสำเนียงมันจะค่อนข้างบลูนิดนึงแบบแนวกีตาร์อะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็ในส่วนเนื้อหาเนี่ย
อ่ะ ครับ
ผมนึกถึงคนที่ ที่พยายามจะเขาเรียกอะไรทั้งหญิงและชายที่อยากจะ perfect คืออยากจะมีคู่รักที่โอเคตามเงื่อนไขชีวิตของเรามันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นเงื่อนไขงูงี้งูงี้
อ่า อ่า
ก็เลย หาไปเถอะอีแบบนี้มันไม่มีหรอกที่มัน perfect เพราะว่าผมนึกถึงคำว่าคนที่มัน
อืม ไม่
perfect อยู่แล้วอะถ้าเราไปคบเขาเขาจะไม่ perfect
อืมก็คือก็คือเอาง่ายๆว่าคนที่เราคิดว่าคนนั้น
เลย
perfect อะแต่สุดท้ายเวลาที่เราไปคบกับเขาเราก็ไม่มองเขาไม่ perfect อย่างนั้นหรอก
ใช่ใช่ฉะนั้นคน
เออเออ
perfect หาไปเจอมันไม่มีหรอก
เออเออเอออันนี้จริงอันนี้จริงไม่มีไม่มีอะไรที่แบบว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์ในโลกนี้หรอก
อ่านี่คือคอนเซ็ปต์ ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
ก็เลยเป็นเพลงนี้มานี่คือหาไม่หาแล้วเจอไม่เจอแล้วครับก็คือเจอก็ไม่เจอหรอก
อ่า ที่มาของเนื้อหา อ่า
เอาเอาตรงๆกันเลยว่าเพลงเพลงนี้คนที่พยายามตามหาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่ใช่อะไรอย่างนั้น ฮะ
มันไม่มี
ใช่ใช่
พยายามจะบอกมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อ่า นั่นคือสองเพลงแรกที่ส่งมาให้เราได้ได้เปิดได้ฟังกันไปนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
อ่า นะครับสอง Single แรกมา Single ที่สามที่นำมาฝากเราฮะกับเพลงเพลงนี้
อืมฮะ
ฉันจึงกลับมาเป็นเพลงเป็นเพลงแกรนตัวเองหรือเปล่าเพลงนี้
อ่า ฉัน ครับผม อ่าส่วนหนึ่งใช่แต่แต่ก็จะบอกว่าเพลงนี้เนี่ย ผมผมดูวันที่ release บน YouTube อ่ะมันเป็นวันที่เก้ามกราคมสองพันสิบสามซึ่ง
ครับ
มันเป็นวันเดียวกับที่ Single แรกคือผมผมรักคุณเนี่ยมันออกวันที่เก้ามกราคมสองพันสิบสองเหมือนกันด้วยความบังเอิญ
ครับ อ่าคือหนึ่งปี
ครบปีพอดี Single ที่หนึ่งกับ
อ่า
Single ที่สามฮะแต่ว่าในส่วนของในส่วนของเนื้อเพลงเนื้อหาหรือว่าอะไรเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงที่เก่าที่สุดในสามเพลงนี้ที่ผมแต่งแต่งเก็บไว้
คือเพลงนี้แต่งมานานแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็ อันนี้ ไม่เคยไปฟังเลยครับที่นี่ที่แรกก็คือ
อ่ะบอกมาครับยิ่งยิ่งอยากรู้เลย
ผมแต่งตั้งแต่สมัยอยู่สังกัดแรกเมื่อสิบห้าปีที่แล้วคือร้องเสียงแหลมใหญ่
ครับ
อ่ารู้จักชื่อสังกัดนี้ไหมเอ่ยเบิร์ดกับฮาร์ดเป็นเจ้าของ
อ่าอ่าอ่าคุ้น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 
อ่านี่แหละครับ
ครับผมแล้ว
ผมแต่งเพลงนี้เก็บไว้เอาไว้สำหรับ พี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ดเขาเตรียมตัวจะกลับมาร้องเพลงใหม่ในเวลานั้น
อืม อืม
แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเวลาว่างจะมาทำอัลบั้มด้วยกันสักที
ครับ
ก็เลยเก็บไว้เรื่อยมาจนปัจจุบันนี้เพราะว่าถ้าสังเกตทางทางเพลงหรือวิธีการเนี่ยผมจะพยายามเอื้อให้มันเป็นแนวของของพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ด
ครับ
อ่าประมาณนี้แต่ว่าพอมันไม่ได้ใช้เนี่ยนานวันเข้าผมก็เลยก็เลยเก็บเข้าสต็อกไปจนมาถึงเวลาหนึ่งเอ๊ะ มันหรือจริงๆเพลงนี้มันเป็นเวลาของเรานะที่ฉันควรจะกลับมา
อืม
ผมก็เลยเอาออกมาลองเรียบเรียงใหม่แล้วปัดฝุ่นอีกทีหนึ่งแล้วก็ แก้ไขเนื้อร้องนิดๆหน่อยๆให้มันให้มันเข้าเข้ากับสมัยนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ก็เลยกลายมาเป็น
ครับ
Single ที่สามของ Blue Scale ครับ
ก็กลายเป็นเหมือนเหมือนอีกหนึ่งเพลงที่เอามาแบบเหมือนอ่ะเรา
จึงกลับมา
spoil สองเพลงแรกออกไปให้คนที่ได้ได้รู้จักก่อนส่วนเพลงที่สามเราเหมือนเรามาเปิดตัวจริงๆจังๆว่า
ใช่
ฉันกลับมาแล้วนะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญคนเริ่มรู้แล้วแหละว่า Blue Scale คือโอ๊ต Streetfunkroller
อ่า ก็เลยใช้เพลงนี้มาเป็นเหมือนเหมือนเพลงเป็นเพลงเปิดตัวเพลง
ใช่
grand opening ตัวเองว่า
ใช่
โอ๊ต Streetfunkroller กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้ว
ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับใช่ครับใช่
อืมก็เลยรู้ว่าผมผมพยายาม เอ๊ะทำไมเพลงนี้ออกมาเป็นเพลงที่สาม
อืม
จริงๆน่าจะออกมาคือคือด้วยด้วยความคิดส่วนตัวไงคือฟังครั้งแรก แล้วก็เอ๊ะทำไมทำไมทำไมเขาถึงปล่อยออกมาเป็นเพลงที่สามก็เลยมาพอพอได้คุยกันก็อ๋อมันมีที่มาที่ไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อะไรอย่างนั้นนั่นเอง
ครับผม ก็เลยอะละมันก็เลยออกมาเป็น Single ที่สามให้เราได้ ได้ได้ฟังกันนะครับพูดถึงเนื้อหาเพลงนี้หน่อยอยากจะบอกอะไรนอกจากจะเป็นเพลงที่
ใช่ใช่
grand ตัวเองแล้ว
อืมมัน มันตีความได้หลายอย่างนะเป็นเป็น คู่รักก็ได้หรือว่าจะเป็นระหว่างระหว่างเพื่อนฝูงก็ได้นะคือไม่อาจจะไม่ใช่แค่คนสองคนอาจจะเป็นอาจจะเป็นคนกลุ่มหนึ่งเป็นเพื่อนที่รักกันมากๆแล้วแบบห่างกันไปนานๆแล้วก็นึกถึงคืนวันที่เคยเคยมีความสุขหรือเคยผจญภัยเคยทำอะไรด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้วันหนึ่งที่คิดถึงกันเนี่ยเลยเลยอยากจะกลับมาหากันเลยอยากจะมาเลิกลั่นถึงวันเวลาแบบเดิมๆที่เราเคยมีความสุขด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืมก็เป็นอีก
นี่คือเนื้อหาหลักๆของเพลงฉันจึงกลับมาครับ
อืม ก็คืออยากจะบอกว่า คือเหมือนเหมือนเพลงที่ที่แบบทำให้เรานึกถึงวันวันวานนะเนาะ
ใช่ใช่
เออเออกลับกลับมานึกถึงวันวานอีกครั้งหนึ่งอดีตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาก็เหมือนแบบ
นึกถึงอดีต ใช่
อยากจะบอกว่าเฮ้ยวันนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเรากลับมามาเจอกันเหมือนเลี้ยงเลี้ยงรุ่นน่ะนะ
อืมถูกต้องครับประมาณนั้นแล้ว
เออเออ
ถ้าสังเกตในงานเลี้ยงรุ่นเนี่ย
ครับ
เราเราจะเห็นคนคนที่เวลามารี reunion กันอีกทีนึงเนี่ยเขาจะเล่าแต่เรื่องเก่าๆ
ใช่ใช่ใช่
และดูเขามีความสุขมากอืม
ใช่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 
ประมาณนี้ประมาณนี้นี่คือบรรยากาศของแบบฉันจึงกลับมา
ถือว่าถือว่าเพลงนี้แบบผมผมฟังแล้วแบบนึกนึกนึกถึงเพื่อนมากอะตอนแรกฟังแล้วเออเฮ้ยอยากกลับอยากกลับไปช่วงเรียนอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เอออยากเฮ้ยเราไม่ได้เจอเพื่อนก๊วนเก่าๆเรานานแล้วเพลงนี้อยากจะแบบเฮ้ยเอาไปเปิดให้เพื่อนเพื่อนฟังอะไรเงี้ยผมแอบแชร์เพลงเพลงนี้ไปแล้วแบบโยนไปให้เพื่อนในกลุ่มในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> ก็เลยฝากฝากกันไปแล้วบอกเออคิดถึงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพูดถึงเพลงนี้กันไปแล้วนะครับเออฉันจึงกลับมา
อืมครับ ฮะ
ทั้งหมดนี้ที่เราคุยกันไปเบื้องต้นเนี่ยก็คือพี่โอ๊ตเองเนี่ยตัวของพี่โอ๊ตเองเนี่ยเป็นคนแต่งทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับทั้งเนื้อร้องและ sound ดนตรี เรียบเรียงเองทั้งหมดใช่ไหมพี่
ฮะ ทำเองทั้งหมดครับ
ทำเองทั้งหมดนะครับ
ใช่ใช่ตั้งแต่เริ่มต้นเขียนเนื้อเพลงทำทำนองแล้วก็แล้วก็ทำดนตรีครับผม
อืมผมถามได้ไหมเวลาเวลาแบบเผื่อเผื่อเป็นแบบ
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรวิทยาทานให้กับน้องๆหลายๆคนที่แบบเฮ้ยอยากอยากจะแต่งเพลงอยากจะเขียนเพลงเองเป็นเนี่ยนิดนึงได้ไหมพี่ ว่าคนเรามันจะมีแรงบันดาลใจสร้าง
อ่า
feel ได้มาจากไหน
อืมครับอย่างแรกเลยผมเชื่อว่าคนที่คิดจะทำเพลงเนี่ยเขาต้องเขาต้องรักที่จะเป็นอย่างนี้รักและชอบที่จะที่จะทำอะไรอย่างนี้เพราะว่า เพราะว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยคงคงแบบประเดี๋ยวประดาวก็คงไปนะครับหนึ่งคือต้องต้องรักมันมากๆและสองคือ อาจจะต้องอดทนนานหน่อยเพราะว่า พอรักเสร็จปุ๊บเราจะต้องอดทนฝึกฝน
ครับ
นะครับฝึกตัวเองให้ให้ช่ำชองฝึกเสร็จแล้วก็ฟังเพลงเยอะๆฟังว่าเออเพลงที่เขาสำเร็จสำเร็จเนี่ยเขาทำยังไงกันมีวิธีการยังไงกันอะไรเงี้ย
ครับ
แต่หลังจากนั้นก็ลงมือเขียนเลยครับ
อืม
ลงมือเขียนกับกับเครื่องดนตรีที่เราที่เราถนัด
อืม
อาจจะเป็นกีตาร์เป็นเปียโนเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้เราถนัดสักเครื่องใดเครื่องหนึ่งแล้วก็เริ่มเริ่มลงมือเขียนหลังจากที่เราฝึกฝนแล้ว
อืมก็ต้องทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นจากการที่ฝึกฝนก่อน
ใช่
นะครับฝึกให้เยอะๆวันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้เอาใหม่เอาใหม่จนมันจะต้องมีสักวันที่ผลงานของเราออกมาดีนะครับ
ใช่
เออ
ครับผม
แล้วโดยรวมอะครับโดยรวมบูของ Blue Scale เนี้ยแนวแนวเพลงจะเป็นแบบไหนครับพี่โอ๊ต
น่าจะเป็นเป็น retro pop นะครับก็คือเป็นป๊อปแบบย้อนยุคเพราะเพราะสีของดนตรีเนี่ยที่ที่มีบรรยากาศที่ค่อนข้างย้อนยุคประมาณนั้นแล้วก็แล้วก็ ด้วยโทนเพลงที่ไม่หนักมากไม่ไม่ถึงกับเอ่อเป็นเป็นร็อกหนักๆหรือว่าไม่ถึงกับเฉพาะแนวแบบเป็นแจ๊สเป็นอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างป๊อปค่อนข้างเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลยรวมๆน่าจะเป็น retro pop ที่มีสีแบบร็อกบ้างอะไรเงี้ยทางกีตาร์ ครับผมเป็นอย่างนั้นไป
อืม ครับผมใน part ของ เอ็ม วี อะครับที่ผมผมพยายาม ผมอ่าไม่ใช่ผมพยายามสิผมก็นั่งดูอยู่ คือในส่วนของ
ครับ
เอ็ม วี เนี่ย
อืม
คือก็ก็แค่คือคือเหมือนที่เราได้บอกกันไปตั้งแต่ต้นว่าอยากจะบอกว่าเออเรากลับมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ครับเพราะโดยคอนเซปต์ที่ ที่ เอ็ม วี ที่ทำกันมาเนี่ยคือการรวมภาพเก่าๆ
อ่าเหมือนย้อนอดีต
ของของโอ๊ตกับกับวง Street Funk สมัยที่ที่เล่นคอนเสิร์ตหลายๆปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมารวมกัน
ครับ
ซึ่งพอพอดูตัดต่อดูแล้วเนี่ยเออมันก็มันก็ไปกันได้กับเนื้อหาของเพลงแล้วก็ดนตรีของ Single นี้เหมือนกันเนาะพอนั่งดูแล้วเออ มันแนวทางมันชัดเจนก็เลยคิดว่าเออดูบรรยากาศที่เราเคยเห็นด้วยอะไรเงี้ยคนจะจำได้ว่าอ๋อ
ครับ
เมื่อก่อน Streetfunkroller เขาเคยอยู่นี้หรือบางคนถ้ากลับมานั่งดูนะจะโอ้เราเคยอยู่ในโชว์นี้เราเคยอยู่ในคอนเสิร์ตนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะได้นึกถึงส่วนนี้ขึ้นมาซึ่งมันก็จะพอดีกับกับเพลง
อ๋อ อืม และอย่างคือถ้าเกิดบางคนยังไม่รู้จัก
ครับผม
Blue Scale เลยเนี่ยดู เอ็ม วี เพลงนี้จะรู้เลยนะว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
อ่าใช่เล่าที่มาที่ไปทั้งหมดเลย ครับ
Blue Scale คือใครอ่ะเสียงนุ่มๆดูอบอุ่นหน้าตาจะเป็นยังไงดูได้นะครับ เอ็ม วี เข้าไป search หาใน YouTube ก็ได้
ใช่ แล้วใช่แล้วพิมพ์ชื่อเพลงได้เลยครับ
ใน นะฮะเอาล่ะครับแล้วตอนนี้สำหรับตัวของพี่โอ๊ตเองหรือ Blue Scale เนี่ยมีมีผลงานนอกจาก Single ทั้งสามที่ปล่อยออกมามีอะไรให้ติดตามอีกบ้างฮะ
ก็ อาจ กำลัง plan ว่าจะรวมทำเป็นซีดี
ทำเป็นซี
ฮะก็คือมันเราอาจจะเดี๋ยวเราก็ทำเพลงเพิ่มนะครับแล้วก็แล้วก็ในสาม Single เนี่ยอาจจะ plan แล้วก็ทำทำเป็นซีดีจำนวนหนึ่งแต่ว่า อาจจะจำกัดหน้าร้านคือเราอาจจะขายขายแบบปัจจุบันฮะคือขายออนไลน์
อ๋อ
แล้วก็ทำหน้าร้านบนบนเน็ตบนเฟซบุ๊กบนอะไรไปแล้วก็ แล้วก็ทำเป็นออนไลน์ก็เป็นออเดอร์เอาอันนั้นคือที่ plan ไว้แต่คิดว่าน่าจะทำในระยะใกล้ๆและสองคือ
อ่าครับ อืม
หาวงดนตรีครับเพราะเพราะ Blue Scale เนี่ยมันเป็นโอ๊ตคนเดียวทีนี้เนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้ถ้ามันเริ่มมีงานมีอะไรเข้ามาเนี่ยเราเคยเล่นแล้วครั้งหนึ่งที่เชียงรายเมื่อปีที่แล้ว
ครับผม
ก็อันนั้นก็คือรวบรวมทีมเป็นน้องๆเป็นเพื่อนๆกันก็มาเล่นด้วยกัน
อ่า
แต่ตอนนี้เนี่ยคงคงต้องหาเป็นหลักแล้วแหละเพราะรู้สึกว่า เริ่มต้นปีเนี่ยแววแววเริ่มดีแล้ว
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มมีงานแล้วโชว์เริ่มเยอะ
โชว์เชออะไรจะเริ่มจะเริ่มเข้ามาแล้วเออเราคงต้องมีวงหลักสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ่า อาจจะไม่ได้เป็น Blue Scale ที่เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็ได้ในอนาคต
อ่าอาจจะมาเป็นแบรนด์จริงๆอะไรอย่างนี้
อ่า เดี๋ยวต้องรอติดตามกัน
ครับผม ครับครับ
นะครับใครที่มีฝีมือฝีมืออะไรอย่างนี้ติดต่อไปได้นะครับอาจจะได้เป็นหนึ่งใน Blue Scale ก็ได้เออ
อ่าเชิญมือเบสมือกลองมือเปียโนมือกีตาร์เลยเชิญนะครับ
เออ
ลองติดต่อกันเข้ามาดู
<laughs> นะครับก็ลองลองส่งไปดูไปทางเอ่อค่ายอะไรนะรีซอร์เรคคอร์ดก็ได้
รีซอร์เรคคอร์ดใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับผม ที่นี่เขา เอ่อเป็นค่ายที่มีศิลปินมากไปด้วยความสามารถเยอะฮะไม่ต้องห่วง
อ่าใช่ครับ
เอาล่ะครับเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตฝากช่องทางในการติดตามดีกว่าว่าติดตามพี่โอ๊ตได้ที่ไหนบ้าง
ได้เลยครับก็คือ หลักๆเลยคือบน Facebook นะครับก็มีมีสามที่ด้วยกันก็คือมี มี Resort Record นะครับ
ครับ
อันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเฟซของโอ๊ตเองก็คือก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ เอ ที เอส เอฟ อาร์
โอ
อันนี้ของส่วนตัวครับ
อะไรนะครับ
O O A T
ครับ
S F R
F F R
หา Street Funk Roller นั่นเองตัวย่อ
อ๋อครับ
S F R ครับผม O A T S F R ครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง บน Facebook เหมือนกันครับ slash
ครับ ครับ
เขียนชื่อเต็มของวง Street Funk Roller เลยครับ
Street Funk Roller ได้เลย
ใช่ใช่
นี่
ในในช่อง search ต่างๆก็พิมพ์เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวก็จะเด้งขึ้นมาเป็นลิงก์ให้ให้ ให้ add ได้เลยครับ
ครับพี่โอ๊ตก็จะเป็นคนตอบเองทุกอย่าง
ใช่ใช่
นะครับผมก็ใครที่แบบเป็นแฟนคลับพี่โอ๊ตตั้งแต่
ครับผม
Street Funk Roller จนมาตอนนี้เป็น Blue Scale แล้วนี่ก็อย่าลืมเข้าไปแบบว่าติดตามผลงานด้วย นะครับผม
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงท้ายให้พี่โอ๊ตฝากผลงานหน่อยแล้วกันว่า อยากจะฝากอยากจะอ้อนอะไรพวกเราชาว YOURFM ที่ตอนนี้ที่กำลังติดตามพี่โอ๊ตอยู่เชิญเลยครับ
ได้ครับก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ที่ติดต่อสัมภาษณ์นะครับ YOUR FM HATYAI นะครับซึ่ง
ครับ
ตอนนี้โอ๊ตนั่งดูหน้าคอมเห็นหน้าดีเจอยู่นะครับ
นั่นไง
ก็เลยรู้จักหน้าค่าตากันในปัจจุบันนะฮะ
อ่าเป็นผมเสียเสียเปรียบเสียถ้าอย่างนี้ผมไม่เห็นหน้าพี่
ก็
ผมไปดูหน้าพี่ในอะไรนะ ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่อะไรอย่างนั้นนะครับก็ หนึ่งเลยคือขอบคุณมากนะครับที่ที่สัมภาษณ์เพราะว่าเพราะว่าถ้าทางทางวิทยุสดๆเนี่ยสำหรับ Single สามเนี่ยนี่เป็นรายการแรกครับแล้วก็
ครับ
แล้วก็ดีใจที่เพลงของเราไปถึงหาดใหญ่นะครับแล้วก็มีมีคนติดตามฟังรายการนี้อยู่
ครับ
ก็ขอบคุณมากแล้วก็ฝากสนับสนุน Blue Scale แล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่านนะครับในใน Refoul Records นะครับซึ่งคงจะนำผลงานตามมาอยู่เรื่อยๆนะครับครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ครับผม ครับผมยังไงก็ยินดีมากๆ ผมอะตัวผมเองผมยินดีมากนะครับ คือได้
ครับผม
ได้พูดคุยกับศิลปินที่เราชอบอะคือผมชอบชอบอ่ะผม
อืม
ผมรู้จักวาสนาน้อยๆ
ขอบคุณครับ
แต่ผมไม่รู้หรอกว่าจริงๆที่มา
อืม
Streetfunkroller เป็นยังไง แต่ผมชอบเพลงนี้ แล้วผมมีโอกาสได้คุยกับศิลปินที่เป็นคนที่เป็นคนร้อง
อืม
คนเล่น คนแต่ง ผมผมรู้สึกดีนะ
ครับผม อืม
ผมรู้สึกยินดีมากๆ แล้วยินดีมากที่วันนี้ผมได้คุยกับพี่ในนาม
ขอบคุณมากๆครับ
Blue Scale
ครับยินดีเช่นกันครับผม
นะครับยังไงก็ขอบคุณพี่โอ๊ตมากๆ มีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ลงใต้หรือผมมีโอกาสได้ขึ้นไป เหนือเชียงราย เดี๋ยวเราคงได้เจอกัน
ได้เลยครับยินดีครับ
นะ นะครับผมยังไงก็ขอให้ผลงาน มีแฟนคลับเพิ่มเติมมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็มีผลงานดีๆออกมาให้เราได้เปิดกันอีกนะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับไงวันนี้ขอบคุณสำหรับเวลาที่มีให้กับพวกเราด้วยขอบคุณพี่โอ๊ต Blue Scale ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
คัรับผม
บ